ได้ไหม โอเค เปิดละ โอเคครับ เดี๋ยว เรา รอดูนะครับสำหรับจังหวะนี้เนาะ โอ้ย นี่ว่าจริงๆควรที่จะรีเซ็ตสักนิด <laughs> เพราะว่า มันดูมันกระตุกกระตุก สงสัยต้อง MacBook อันใหม่แล้ว
มัน มีอยู่25,000ผมเห็นมันลดราคาพี่
โอ้เจ้าเลย อ่ะ โอเค
M4
Make a selection ฟึบ this window โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันนะครับ ตอนนี้ ได้เห็นหน้าจอแล้วนะครับ โอเค ได้ยินเสียงนะ นะครับ ภาพรวมนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มใหม่นะครับ ในเรื่องของการสะสมเนาะ สะสม point ที่ จะรวบนะครับ กำไรทองคำในสัปดาห์นะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นี่แหละนะครับ แต่ถามว่า วันศุกร์วันนี้สิ่งที่เราจะต้องมองคือ โอเค มันอาจจะมีพวกข่าวที่เข้ามานะครับ ที่แรงขึ้น อาจจะมีเรื่องของข่าวจากโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับ หรือว่าอื่นๆอีกที่เดี๋ยวผมจะพามาทุกคนมาวิเคราะห์ดูเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เช็คเสียงนิดใครได้ยินเสียงนะครับ พิมพ์ 777 มาได้เลยนะฮะ โอเค ใครได้ยินเสียงนะครับ สวัสดีครับคุณเค สวัสดีครับ ใครได้ยินเสียงนะครับ พิมพ์ 777 มาได้เลยนะครับ พิมพ์ 777 มาได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันแล้วนะครับ ในเรื่องของการเข้าออเดอร์นะครับ แต่เบื้องต้นก่อนเนี่ย เราเห็นแล้วราคาเนี่ยขึ้นมาแบบซึมมาก วันนี้ราคาขึ้นมาซึมๆมาก นะครับ เดี๋ยวรอแจ้งเพื่อนๆสักครู่หนึ่ง ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์ 777 นะครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะ ตามพี่เพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับมาเริ่มกันได้เลย สวัสดีครับคุณชอปเปอร์สวัสดีครับคุณ Make to Rich นะครับผม วันนี้เนี่ยภาพรวมนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เพื่อนๆเนี่ยได้เข้า position sell ไป นะครับราคาก็มีการ ทุบเทลงมาแล้วยาวเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่ามีจังหวะในการหลุดด้วยนะครับไหลหลุด low ก็เด้งขึ้นมาณปัจจุบันเนี่ยภาพรวมนะครับราคาเนี่ยเป็นลักษณะเป็น sideway ต่ำกว่ากรอบแนวรับโซนด้านล่างนี้นะครับ สักครู่หนึ่ง นะครับด้วยภาพของลักษณะของการเป็น sideway ของเขาเนี่ยนะครับ sideway ต่ำกว่าบริเวณเหมือนจะ delay ใช่ไหมมันโอ้มีกระตุกแน่นอน โอเคครับ อ่ะไม่เป็นไรทีนี้ฮะสิ่งที่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆโฟกัสดูเลยนะครับคือจังหวะในการเข้านะครับถ้าราคาเนี่ยไม่ผ่านโซนต้านกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาถือในลักษณะที่เป็น position ที่เป็น position sell ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองดูเรื่องของ ตัวของนี้อันนี้ให้นิดนึงฮะ เพื่อจะไม่ delay ว่าใช้ความละเอียดน้อยแล้วล่ะนะครับสำหรับตรงนี้ สักครู่ โอเคครับ ภาพรวมนะครับภาพรวมเดี๋ยวเราจะทำการมองก่อนว่าเราจะทำการเข้า position sell ต่อเลยไหมนะครับเพราะว่าราคาเนี่ย ตอนนี้นะครับมีการปรับตัวร่วงลงมานะครับอยู่ต่ำกว่าบริเวณแนวโซนรับเส้นเฉียง ซึ่งจุดนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้ตีโซน support line เมื่อวานนี้ นะครับว่าราคาอาจจะไม่ผ่านนะบริเวณ3275นะครับซึ่งเขาก็ยังไม่ผ่านจริงๆหรืออย่างเดียวครับว่า หากราคาเนี่ยสามารถหลุดบริเวณสัก3275ได้อันนี้ลงยาวเลย แต่เบื้องต้นนะผมว่าเขาเป็น sideway ก่อนนะครับในกรอบ เมื่อวานนี้นะครับโซน32 3325ด้วย3325เนี่ย เป็นแนวโซนหนึ่งเลยที่ผมให้เพื่อนๆนะครับได้เข้า position buy ไปนะครับก็คือราคาย่อลงมาปุ๊บราคาก็เริ่มมีการปรับตัวเด้งลงมาเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะหนึ่งแต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าในจุดนี้เนี่ยเป็นมองเพียงแค่เป็นการเด้งสั้นนะครับซึ่ง เหตุผลนะในการที่ให้แผน buy สั้นๆไปเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นโซนต้านเก่านะครับที่เขาเพิ่งเบรกออกไป นั้นเวลาที่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยจะสามารถ มีการปรับตัวเด้งขึ้นไปได้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเป็นลักษณะที่มีการเด้งที่บริเวณกรอบแนวต้านเก่าเท่านั้นเอง นะครับ โอเค ตอนนี้ราคาเริ่มที่จะจ่อลงแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมพิจารณาเลยนะครับ ภาพรวมนะครับ ภาพรวมราคามีการเคลื่อนที่นะครับ เป็นลักษณะที่เป็น sideway แหละนะครับ จริงๆแทบไม่ได้เป็นกรอบเลยด้วยซ้ำไม่ได้เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะฮะ แต่เป็นลักษณะของโซนต้านเส้นเฉียงแบบนี้ ซึ่งถ้าไม่ผ่านเขาอาจจะมีการย่อสั้นๆได้ แต่ถ้าหลุด ถ้าพูดถึงแนวต้านแนวรับจริงๆเนี่ย ก็จะเป็นหลุดแนวบริเวณ 3291 นะครับ ถ้าหลุด 3291 ได้ อันนี้ลงยาวๆนะครับ ถ้าหลุด 3291 ได้ อันนี้ลงยาวๆนะครับ แล้วก็ไปรอเลยว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงนะบริเวณ 3270 นะครับเดี๋ยวเรารอดูนะครับ เราอาจจะทำการพิจารณาเข้า sell นะครับ รอสักครู่แล้วก็ถือลุ้นหลุดเลย แต่ว่า ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนแท่งมา 9 นาทีเนาะ ก็ stop loss ที่เราอยากจะตั้งเนี่ยก็เต็มที่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าจุด หรือรอดึงสักนิดนึงก็ดีเหมือนกันเดี๋ยวรอดึงนิดนึงฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ แต่เปิดหน้า MT5 แล้วก็เปิดหน้าทองคำทิ้งไว้ก่อนนะครับ เปิดหน้า MT5 แล้วก็เปิดหน้าทองไว้ก่อนนะครับ ได้ยินเสียงนะครับ แต่ภาพค้างๆไม่เป็นไร ภาพ วันนี้อาจจะกระตุกนะครับ เพราะว่าพอดีผมไม่ได้ใช้ คอมพิวเตอร์นะ มันอาจจะ มีการกระตุกได้นะครับ แต่ปกติเนี่ยเอาจริงๆของ MacBook นี่ไม่ค่อยกระตุกนะครับ เหมือนเพิ่งจะมา กระตุกไม่นานนี้ ยังไงเดี๋ยวนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมเข้า position sell นะครับ แต่ว่าตอนนี้เปิดหน้า position sell ไว้ก่อนนะครับ เปิดหน้า position sell ไว้ก่อน ของ XAU นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเข้ากันนะ ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนแท่ง time frame M5 ภาพจอก็ค้างแล้วเนี่ย งานมาจอค้าง โอ้โหนะฮะ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งงั้นเดี๋ยวผมลองเอานี้ออกก่อน ไม่ได้ดิ ใช้ไมค์เขาอยู่ โอเคเหมือนเดิม โอ้โห เข้า sell ได้เลยฮะ ตอนนี้ โอ้โห ราคาเริ่มไหลละ พี่พินครับ เดี๋ยวเราทยอยเข้า sell เนาะ ปรับลดลงมาหน่อยสักประมาณโซนช่วง 3299 นะทุกคนสามารถเข้า sell ได้จนถึงราคาปัจจุบันเลยนะ 3299 คือหากราคาดึงขึ้นไป 3299 ก็สามารถเข้าได้อีกนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ยสามารถทยอยเข้าได้แล้วก็ปล่อยลุ้นนะครับ ให้ลุ้นลงมา test บริเวณสัก 3292 นะครับ ตอนนี้เข้าได้เลย ตอนนี้เข้า sell ได้เลยนะครับ XAUUSD เดี๋ยวมาตั้ง stop loss TP กันทีหลังนะครับ เข้า sell ไปก่อนนะ เพราะว่าจังหวะนี้น่าจะไหลต่อนะครับ เช็คกับเพื่อนๆนิดนึง อันนี้ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ มันอืดๆว่ะ เข้า sell ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้ง stop loss TP กันทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้ง stop loss TP กันทีหลังนะครับ เอาเป็นระยะให้มันสัมผัสบริเวณกรอบแนวรับนี้ก็พอแล้วนะครับสำหรับจังหวะนี้เนาะ ภาพค้างจริง เข้า sell ไปก่อนนะครับ stop loss เนี่ยของผมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ 3304 นะครับ จุด65 นะstop loss นะครับ โอ้โห กระตุกนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันนะ อาจจะมี วิธีการแก้แป๊บหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับเรา mark ระยะ stop loss ไว้ก่อนก็คืออยู่ที่ 3304.82 นะครับTP นะครับอยู่ที่ 3290.81 โอเคนะครับ SL นะครับอยู่ที่ 33 เท่าไหร่ 3304 นะครับ อันนี้ sell ได้เลยนะ 3304 เหมือนเดิมนะครับ จุด82 หมุนติ้วด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราสักครู่แล้วกัน อะไรของเขานะ สวัสดีครับพี่เจ้าโอนะครับ สวัสดีครับ โอเค ปัญหาละ โจ โจมีสายชาร์จแมงกูเว้ย โอเค เดี๋ยวผมลองอันนี้นะฮะ น่าจะได้อยู่ ฮะ โอเค ได้ไหม ได้ไหม น่าจะช่วยได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะ โอ้แต่ ไม่ไหวนะครับ ตัวสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวทีนี้นะครับ เราตั้ง stop loss TP กันได้เลยนะครับ stop loss อยู่ที่ 3304.82 นะครับ TP อยู่ที่ 3290.81 นะครับ อ๋อ รู้แล้ว ฟึบได้ไหม โอเค ผมลองดูก่อนนะฮะว่าน่าจะได้นะครับแบบนี้ โอเค ราคาเริ่มลงแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มลงแล้ว ราคาเริ่มลงแล้วนะครับ ลงมาสักประมาณ100กว่าจุดได้นะครับ ราคาน่าจะเริ่มลงมาประมาณ100กว่าจุดนะครับ แต่ว่าดูเช็คเพื่อนๆดูแล้วกระตุกมาก เดี๋ยวอาจจะ รีไลฟ์เลยนะ ดู แต่นั่นพี่เพื่อนน่าจะได้ยินเสียงกันอยู่แหละนะครับ ได้ยินเสียงชัดเจน โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการเก็บรวบเนี่ย ก็คือจะต้องเป็นบริเวณโซนสักประมาณ 3292 นะครับ